สวัสดีครับก้องชัยครับ
ครับ
อ่ะเรามาอยู่กับพี่ตู่นานยัง
ประมาณหกปีครับ
ก็นานอยู่นะ
ครับ
โอ้เป็นไงบ้างพี่ตู่สอนอะไรเราบ้าง
ก็มาจากบ้านนอกไม่ไม่เป็นมวยอะไรเลยครับ
เรามาจากไหนนะครับ
ว่าบุรีรัมย์ครับ
อ๋อบุรีรัมย์
แล้วพี่ตู่ก็สอนมาทุกอย่างเลยครับ
มาได้ยังไงเพราะว่าตามตามช่อฟ้ามาไหม
ใช่ครับผมเป็นหลานของช่อฟ้าครับครับ
เราเป็นไงบ้างมาอยู่ที่นี่พี่ตู่เขาดูแลดีไหม
ก็ดีมากครับ ก็เคยไปอยู่ค่ายอื่นแล้วก็ไม่เหมือนที่ที่นี่ครับ
อืม
เคยไปอยู่ค่ายไหนมาบ้างครับ
ผมเคยไปอยู่กับสี่สิบแสนแล้วก็เกียรติประภัสแล้วก็
อืม โอ้โหอยู่หลายค่ายเหมือนกันนะ
หลายค่ายครับ
อืมอืม
ก็ไม่เหมือนที่ค่ายนี้ครับก็พี่ตู่ก็เป็นคนที่สอนมวยเก่ง
อืม
สอนมวยเก่งมากครับ ยอมรับ
อืมอืมอืม
แล้วก็ผมมวยซ้ายเหมือนกันเขาก็สอนผมง่ายเลย
เออต่อยเหมือนกันเลยเนาะ
ใช่ครับ
ต่อยเหมือนพี่ตู่เลยอ่ะ
ใช่ครับสอนง่าย
พี่ถามเหตุการณ์วันนั้นหน่อยเราอยู่ไหม
เหตุการณ์วันนั้นก็มีผมเห็นอยู่คนเดียวเลยครับ
จริงเหรอเห็นอะไรตอนนั้นเราเห็นอะไร
ครับ ก็ผมตื่นมาก็ไม่เห็นพี่ตู่ประมาณผมตื่นมาประมาณแปดโมงครับ
ประมาณกี่โมง ครับ
กับพี่ตู่เขาไม่รู้ว่าเขาตื่นมาตอนไหน แล้วเดินไปหลังบ้านตอนไหน
อืม ครับ
ก็ผมก็ตื่นมาก็ล้างจานทำอะไรเสร็จครับ ก็เลย ตอนนั้นอยู่กับพี่ช่อฟ้า
อืม
เอ่อล้างจานอะไรเสร็จพี่ช่อฟ้าเลยบอกว่าเอาข้าวไปให้ไก่
อืม
ไก่ก็ผมก็เดินเอาไปให้ครับ ก็กำลังจะเทข้าวให้ไก่เลยฟังยินเสียงบุ๊บก็หันไปดูเห็นพี่เห็นงะ
เสียงปืนใช่ไหม
ขาเห็นหงายท้องลงจากเก้าอี้นะครับ
ประมาณกี่โมง
ประมาณแปดโมงครึ่งครับ
ประมาณแปดโมงครึ่งอืม
ครับ ได้ยินเสียงบุ๊บหงายท้องลงจากเก้าอี้เลยแต่ไม่คิดว่าเป็นพี่ตู่ครับ
อืม อ่าอ่าอ่า
ไม่คิดว่าเป็นพี่ตู่ก็เลยวิ่งไปบอกพี่ช่อฟ้าบอกว่าพี่พี่มีคนยิงกันอยู่หลังบ้าน
อ่า
ไปดูกับผมหน่อย แล้วก็ค่อยๆย่องไปดูครับโอ้ผมก็บอกพี่จริงๆ
อ่า
คนยิงกันจริง เห็นร่วงจากเก้าอี้เลย ค่อยๆย่องค่อยๆย่องไปก็
อ่า
เห็นตรงรองเท้าครับ
อืม
เอ้าพี่ตู่นี่หว่าก็เลยวิ่งไป วิ่งไปก็ไม่คิดว่าพี่ตู่จะไอเนี่ยไอยิงตัวเองหรือว่าปืนลั่นหรือว่าอะไรไม่รู้
ยิงอ่าอ่า อ่า
ก็คิดว่าพี่ตู่เป็นลม
อ่าอ่าอ่า
ก็บอก เอ้าพี่ตู่เป็นลมหรือเปล่ากำลังจะยกก็เห็นปืน
อืม
เห็นปืนก่อนแล้วก็มองไปก็เห็นเลือด
อืมอืม
เลือดมันไม่ออกเยอะมันออกซิบซิบ
อืม
ตรง
อืม
บริเวณนะออกซิบซิบ
ครับ
ก็เลยทำอะไรไม่ถูกก็เลยวิ่งไปเรียกพี่ปุ๊ก
อืม
เรียกพี่ปุ๊กบอกว่าพี่ตู่ยิงพี่ตู่ยิง ตอนนั้นก็คิดว่าพี่ตู่ยิงตัวเองครับก็พี่ตู่ยิงตัวเองพี่ตู่ยิงตัวเอง
อืม อืม
ก็เลยไปเรียกพี่ปุ๊กเรียกพี่โมเสส
อืม
แล้วก็วิ่งไปรอบหนึ่ง
อืม
วิ่งไปอีกรอบหนึ่งยินเสียงเหมือนอื้อเงี้ย
อืม
แต่ว่านิ่งครับอื้อ
อืม
ก็นิ่งไปอีกรอบแล้วพอตำรวจมาถึงก็บอกว่าพี่ตู่เสียชีวิตแล้วครับ
อืม
ครับก็
เรารู้สึกไงบ้างน้องชาย
โอ้ตอนนั้นก็แบบว่าช็อตเลยครับสติแตกแต่ว่าคุยไม่รู้เรื่องแล้ว
ช็อกไหม มันมีเหตุการณ์อะไรที่บ่งชี้เลยใช่ไหม
ไม่กลางคืนก็หัวเราะปกติ
เออ
เห็น เห็นผมตอนไหนก็จะ
อืม
ชวนคุยพูดเรื่องตลกให้ฟังตอนที่อยู่ทหารตอนที่อะไร
อืม
พูด
อืม
หัวเราะเฮฮาครับ
อืม แล้ว หลังจากนี้เรายังจะชกต่อไหม
เออ พี่โมเสสถ้าพี่โมเสสทำค่ายต่อผมชกต่อครับแต่ถ้าให้ผมไปอยู่ค่ายอื่นผมก็ไม่ชก
อ๋อถ้าเกิดเขาปิดเราก็เลิกเลย
ใช่ถ้าเขาบิดผมก็เลิกครับ
อืม แต่ว่าเขาน่าจะทำต่อแหละใช่ไหม
ใช่ครับพี่โมเสสเขาบอกว่าจะสานต่อครับ
อืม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  อ่ะ
ฝากถึงพี่ตู่แล้วกัน
พูดอะไรกับพี่ตู่หน่อยครั้งสุดท้าย
อืม ครับผมก็พูดอะไรไม่ออกครับ <laughs> ก็บอกพี่ตู่ไม่น่าทำงี้เลยครับทิ้งพวกผมไม่ได้ไงครับ
อืมอืม อืม อืมอืม
ไม่รู้ว่าพี่ตู่ตั้งใจหรือว่าปืนลั่นครับแต่ว่ามันเร็วเกินไปครับ
อืม อืม
ครับผม
โอเคขอบคุณมากครับน้องชาย เป็นกำลังใจให้
สู้ๆเนาะ